สวัสดีครับวันนี้ผมไปอธิบายเกี่ยวกับวิธีการต่อกล่องตัว EM หรือกล่อง Votol นะครับแต่ตัวที่ผมสาธิตวันนี้จะเป็นตัวของ EM 50 นะครับตัวรหัส S นะครับจะเป็น 60 แอมป์นะครับ กล่อง Votol เนี่ยจริงๆแล้วมันจะต่อการใช้สายระบบเดียวกันกับตัวกล่องไฟฟ้ากล่องจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับสายทุกอย่างจะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่มีข้อแตกต่างส่วนใหญ่ก็แค่เรื่องของตัวไมค์ที่ต้องใช้ดิจิตอลกับตัวเบรกนะครับที่ต้องใช้ไฟ 12 เลี้ยงนะครับซึ่งเราจะต้องมี DC to DC นะครับในการเลี้ยงระบบเบรกเพื่อจะให้เบรกมันสามารถเบรกด้วยออโต้เบรกด้วยเชิงใช้ตัวจำนวนใช้ล้อเบรกนะครับแล้วก็ gen พลังงานกลับมา ที่ในตัวของ แบตเตอรี่นะครับ กล่อง Votol สายส่วนใหญ่ที่ผมจะ หยิบยกมาให้ดูนะครับก็จะมีสายอยู่แค่ประมาณ 6-7 ชุดนะ ชุดแรกก็คือชุดของมอเตอร์นะครับ ชุดมอเตอร์กับชุดไฟเลี้ยงนะมันจะเป็นชุด ที่เป็นแบบน็อตขันนะครับ ชุดมอเตอร์ก็จะมีสายอยู่3เส้นนะครับเพราะว่าเป็นมอเตอร์ hub นะจะมีเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับเหลืองเขียวน้ำเงินนะแล้วก็จะมีสาย hall sensor นะครับ hall sensor ก็จะมีชุดไฟ5โวลต์ ชุดไฟ5โวลต์ก็คือ ดำแดงนะครับส่วนชุดตัวเช็ค hall sensor ก็จะมี เหลืองเขียวน้ำเงินครับนี่คือชุดตัวเช็ค hall sensor ครับ สำหรับตัวกล่อง Votol เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกลับสาย hall sensor ก็ได้หรือกลับก็ได้อยู่ที่ล้อบางตัวนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถจูนปรับแต่งสายนะครับ โยกย้ายสาย นะครับได้เพราะว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ในการปรับแต่งสายได้ไม่ต้องคอยที่จะถอดสายสลับไปสลับมานะครับหรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆนะครับหรือว่าไม่มีคอมก็ถึงจะต้องใช้วิธีการกลับสายไปกลับสายมาเพื่อให้กล่องมันทำงานใช้งานได้นะครับสายไฟเข้าครับสายไฟเข้าก็จะอยู่ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับจะมีสีแดงเห็นไหมสีแดงบวกสีดำลบปกตินะครับ สวิตช์ที่เปิดนะครับก็จะใช้ไฟตัว main นะครับโดยที่จะเป็นปลั๊ก ตัวคล้ายๆตัวนี้นี่ถ่ายดู ครับ น่าจะเป็นม่วงขาวไหมของผมไม่รู้จะม่วงขาวเอานะฮะเส้นนี้นะครับเสียบเข้าไปก็เท่ากับเป็นการ on ตัวกล่องแล้วนะครับ ส่วนตัวต่อไปข้างๆจะเป็นแจ็คแบบเดียวกันก็จะเป็นเบรก high เบรก high ของตัวกล่อง Votol เนี่ยต้องใช้ไฟ10บวก12โวลต์ในการป้อนคำสั่งให้มันเบรกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกล่องตัวที่ ใช้กับ ตัวจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีตัวชุด12โวลต์มาป้อนนะเราต้องซื้อกล่อง DC to DC มานะครับมาเพื่อจะใช้ป้อนตัวสัญญาณตัวเบรก high นะหรือไม่เราก็ใช้กล่อง to DC DC to DC เนี่ยจ่ายไฟแรงดันในรถก็ได้หรือว่าผมปกติบางทีถ้าผมไม่อยากใช้กล่องนี้ผมใช้ถ่าน9โวลต์หรือถ่าน ตัว 7.3 โวลต์นะครับขนานกันอนุกรมกันนะโทษทีอนุกรมกันประมาณ3ก้อนก็สามารถป้อนคำสั่งเบรกในนี้ได้แล้วนะครับส่วนสายต่อไปนะครับก็เป็นสายคันเร่ง นะครับสายคันเร่งก็เหมือนกันนะครับ ก็คือดำนะครับอันนี้จะเป็นเขียวนะผมไม่รู้ผมน่าจะมองเป็นเขียวนะครับสายตรงกันแล้วก็จะมีชมพูชมพูกับสีแดงนะฮะ ก็จะเป็นสายที่ใช้ด้วยกันนะครับ สายตัว เกียร์นะฮะเกียร์สีขาวเนี่ยก็คือกาวนะครับสีขาวคือกาวฝั่งนี้จะเป็นสีดำฝั่งนี้จะเป็นสีดำซึ่งสีดำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสายจะเป็นกาวเส้นเดียวกันหมดนะครับคือไฟลบนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นเกียร์3เกียร์1นะครับแล้วแต่ รถบางชนิดจะกลับสายกลับไปกลับมานะอันนี้เราสามารถกลับสายได้ในคอมพิวเตอร์ได้นะถ้าเกิดเราต่อสายผิดเราไม่ต้องมานั่งถอดแจ็คสลับนะแต่ว่า ถ้าบางคนไม่เข้าใจตรงนั้นก็คือถอดสายสลับมันจะง่ายกว่านะครับ ต่อสายเกียร์เสร็จอันนี้เป็น สายเขาเรียกว่า P สาย park สายเบรกนะครับเวลารถเราเบรกปุ๊บนะครับมันเป็นการบิดคันเร่งการบิดคันเร่งคือถ้าเราเปิดสวิตช์นี้ทิ้งไว้เราไม่สามารถบิดคันเร่งได้นะครับเราต้องปิดสวิตช์แต่ว่ามันไม่ได้สวิตช์เปิดปิดอย่างนี้นะครับมันจะเป็นสวิตช์กดนะครับแต่ว่ามันกดแช่ไว้ park นี่คือแช่ไว้ถ้ามีการ ปลดล็อกครั้งหนึ่ง ล้อก็จะหมุนนะครับแต่ถ้าผมบิดอย่างนี้คือไม่หมุนแต่ถ้าในกรณีที่ล้อหมุนไปแล้ว นะครับล้อหมุนไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ล้อหมุนไปแล้วนะครับแล้วเรากด park ล้อจะไม่หยุดนะเพราะมันคนละคำสั่งเดียวกับเบรกนะมันคนละคำสั่งกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายเกียร์4นะครับเกียร์4หรือพูดง่ายๆก็คือ S หรือ Boost นะครับอันนี้ผมทำเป็นสวิตช์มาให้ลองนะครับสายก็จะเป็นสีดำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นส้มขาวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย ถอยหลังนะฮะซึ่งถอยหลังเนี่ยจริงๆแล้วรถจักรยานไม่ได้ใช้นะมอเตอร์ไซค์ก็ใช้เป็นบางรุ่นถ้ามันมีน้ำหนักเยอะนะก็ต้องใช้บางรุ่นกันนี่ผมใช้เป็นไมโครสวิตช์ เป็นการสาธิตให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายตัวไมค์นะตัวไมค์ซึ่ง ตัวไมค์เนี่ย ตัว Votol เนี่ยจะส่งมันเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับจะแสดงผลได้ตั้งแต่ โวลต์ นะครับที่มีไมค์แสดงผลโวลต์นะครับแล้วก็ความเร็วนะครับหลักกิโลแล้วก็มีแสดงผลเกียร์เพิ่มขึ้นมาสังเกตง่ายๆไมค์ดิจิตอลกับไมค์อนาล็อกเนี่ยแตกต่างกันที่แสดงผลเกียร์ ถ้าเราซื้อไมค์ดิจิตอลเนี่ยจะมีแสดงผลเกียร์1 2 3 4อันนั้นคือดิจิตอลแต่ถ้าไม่มี1 2 3 4เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอนาล็อกซึ่ง ตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเราอยากจะให้อนาล็อกใช้ได้เนี่ยเราต้องใช้ สายตัว out input ของตัวไมค์ที่เป็นอนาล็อกนะครับเข้าไปเส้นใดเส้นหนึ่งในมอเตอร์ซึ่งแล้วแต่กล่องบางตัวก็ ใช้สายคนละสีกันบางกลุ่มก็ใช้สีฟ้าบางทีก็ใช้สีเขียวอันนี้คือในเรื่องของการที่เราจะต่อความเร็วด้วยกล่องอนาล็อกนะครับ สายต่อไปเป็นสายที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งอันเนี้ย กล่อง Votol เนี่ยมันจะมีสายอยู่ 2 ประเภทจริงๆมันมี 3 นะครับ สาย 2 ประเภทคือสาย USB ที่ใช้กับตัว pin 2 3 เส้นตัวนี้เป็น 3 เส้นฮะ ตัวแจ็คจะเป็นสี ฟ้านะครับ อย่างนี้ฮะ ตัวแจ็คเป็นสีฟ้าอย่างนี้ คือกล่องตัวนี้นะครับจะเป็นตระกูลEM ที่จะขึ้นตระกูล ไม่มี S กับมี S นะครับ 2 ตัวนี้คือจะเป็นสายตัวนี้ แต่ถ้าจะขึ้นมาเป็น SP สายตัวนี้จะเป็นแจ็คสีดำนะครับ SP จะเหนือกว่านะครับ เรื่องการจูนและโหมดการจูนจะมากกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นสายกันขโมยนะ สายกันขโมยเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่ง on กันขโมยได้เหมือนกับ ตัวที่ใช้กับจักรยานและมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ บางคนก็อาจจะมีจำนวนปลั๊กตัวนี้ 5 ปลั๊กหรือ 6 ปลั๊กอาจจะเป็นปลั๊กเดียวก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราสามารถสลับปลั๊กและสามารถทำให้ใช้งานด้วยกันได้นะครับ การขโมยเราสามารถใช้ได้ปกติเดี๋ยวผมถอดการขโมยในการเปิดรถก็ได้นี่ผมถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ คำสั่งจะเดียวกันกับรีโมทแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้ 2 ครั้งเป็นการเปิดนะครับ 2 ครั้งเป็นการเปิดนะ กด อันนี้ปิดนะครับ ซึ่งการขโมยตัวนี้นะครับ สามารถล็อกล้อได้นะครับ แต่ว่าเราต้องสั่งคำสั่งไปที่คอมว่าเราจะล็อกล้อ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยเน้นเรื่องการขโมยเท่าไหร่นะครับ อีกเรื่องนึงครับ สายตัว Votol เนี่ยมันจะให้ปลั๊กมา 2 แบบ นะครับ แจ้งในเพจด้วยถ้าเกิดมีการซื้อนะ อันนี้จะเป็นปลั๊กที่ใช้กับ มอเตอร์ไซส์ใหญ่กว่านะครับ เป็นพวก speed Hall sensor นะครับ แต่ถ้าตัวปลั๊กอย่างเงี้ยจะเป็นพวก Hall sensor ธรรมดานะครับ หรือว่าเราจะ ตัดแล้วก็เปลี่ยนเป็นแจ็คตัวนี้ก็ได้นะครับ ก่อนใช้กล่อง Votol ครั้งแรกต้องรู้อะไรนะครับหนึ่งเลยครับกล่อง Votol เนี่ยจะเป็นกล่องที่ ต้องการการ setting เป็นอย่างแรกนะครับ ต้องการการ setting อย่างแรก ถ้าเราซื้อกล่องมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถนำมาใช้งานได้เลย หรือใช้ก็ได้ ถ้าเกิดเรามีการตกลงกับผู้ซื้อไว้ว่าเราจะใช้โวลต์และแรงดันเท่าไหร่มอเตอร์อะไรนะ เพราะว่ากล่องมันจะครอบคลุม มันจะบล็อกเอาไว้ในเรื่องของแรงดันประเภทมอเตอร์นะครับ การ ความเร็วมอเตอร์องศา ทั้งเรื่องของ แรง torque นะครับ การออกตัวนะครับ เบรก gen พลังงานกลับความเร็วถอยหลัง ซึ่งมันควบคุมได้ มันสามารถปรับแต่งได้ทุกอย่าง ทุกอย่าง ไม่เหมือนกับกล่องที่สำเร็จรูปที่จูนไม่ได้นะเนี่ย นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราซื้อกล่องไปแล้วนะครับ แล้วกล่องมันใช้งานไม่ได้อาจจะเกิดปัญหาหนึ่งคือแรงดันไม่ตรงกับสเปคกล่องนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือตอนนี้ผมจูนไว้ที่นะครับ ตอนนี้ผมจูนไว้ที่ 48 โวลต์ ถ้ากล้องซูมเห็นนะครับ 48 โวลต์ แต่ว่า ตอนนี้คือแรงดันผมอยู่ 59 นะ ตอนนี้คือผมสามารถจะหมุนล้อได้อยู่นะครับ ถ้าผมหมุนล้อให้ดูโทษทีผมลืมเสียบปลั๊ก โอเค เดี๋ยวผมจะหมุนล้อให้ดู นะตอนนี้คือมอเตอร์ผมหมุนอยู่นะครับ ที่59โวลต์นะครับผมขอ ใช้มิเตอร์ สิ่งที่เราต้องควรรู้ก่อนครั้งแรกนะฮะที่เราจะใช้กล่องพวกนี้เพราะว่ากล่องพวกนี้จะเป็นการเซตตั้งค่าทุกอย่างเลย ตั้งแต่การใช้งานครั้งแรกนะครับตั้งค่าระบบนะครับเราต้องป้อนทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้นะที่กล่องต้องการก่อนที่จะเช็คระบบนะครับอันนี้คือแรงดันอยู่ที่ 58.9 นะ แต่ว่าแรงดันตัวของ 48 โวลต์เนี่ยกล่อง มันจะทำการปลดคือไม่ให้มีการทำงานเลยอยู่ที่ 60.8 เดี๋ยวผมจะลองปรับไป 61 ดูนะครับ ว่ากล่องมันจะตัดไหม 62 ครับเดี๋ยวผมบิดคันเร่งดู ตอนนี้คันเร่งไม่หมุนแล้วครับ สาเหตุที่คันเร่งไม่หมุนเพราะว่ามันเกินจากโวลต์ที่ตั้งไว้นะครับพอมันเกินจากโวลต์ที่ตั้งไว้ในกล่องนี้ก็หยุดทำงานนะครับซึ่งเราต้องมาตั้งนะครับ ในโหมดของโวลต์โหมดของโวลต์ก็จะมี 48 60 72 84 96 นะครับซึ่งเราสามารถตั้งได้เลยนะครับแต่ว่าต้องตรงกับการทำงานที่เราจะตั้งนะตอนนี้คือผมปรับเกินแล้ว ถ้าผมจะต้องการให้ 62 ใช้ได้ผมต้องขยับตัวเองไปที่ 60 โวลต์นะครับเราก็ตั้งโหมดไปที่ 60 โวลต์ครับ 60 โวลต์เนี่ยแรงดันสูงสุดที่ 72.5 แรงดันต่ำสุดอยู่ที่ 52.5 โอเคผมปรับไปโหมด 60 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ก่อนเซตทุกครั้งต้องกดเซต และผมจะลองหมุนล้อดู ตอนนี้ 60 โวลต์หมุนแล้วนะครับ ในเรื่องของ 60 โวลต์เหมือนกันถ้าแรงดันต่ำกว่า 52.5 เดี๋ยวลองดูด้วยว่า 60 โวลต์จะหยุดจริงไหมนะเพราะว่าอันนี้มันจะสั่งคำสั่งว่า ถ้าแรงดันต่ำกว่า 50 เนี่ย 60 โวลต์มันจะตัด อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ใช้แล้วไม่รู้ว่าทำไมไม่ติด นะเพราะว่ามันต้องการ setting ก่อนนะอันนี้โอเค ผมจะหมุนก่อนเลยฮะเห็นไหม ล้อมันจะไม่หมุนนะครับมันจะมีเสียงนิดหน่อยแต่ว่าล้อมันจะไม่หมุนนะครับ คือแรงดันมันไม่พอตามที่มันระบุเอาไว้นะครับถ้าเราปรับไปขึ้นสักประมาณ52 53นะครับเดี๋ยวลองดู53ทำงานไหม 53.4 นะครับเดี๋ยวดูทำงานไหม ทำงานแล้วครับ แล้วส่วนในเรื่องของ60ถ้าเกิน 72.5 จะหยุดทำงานนะเดี๋ยวผมจะลอง 72.5 นะผมเอาเป็น73แล้วกัน73นะครับ เอาเป็น73นะครับเดี๋ยวลองดูทำงานไหม ไม่ทำงานนะกล่องค่อนข้างจะเที่ยงตรงนะเพราะว่ากล่องมันมี display สำหรับการแสดงผลทั้งหมดในเรื่องของกระแสนะครับ รอบ RPM นะครับแล้วก็จำนวนโวลต์นะครับจริงๆแล้วกล่องตัวนี้ผมจะทำสาธิตวิธีการจูนให้ทีหนึ่งเดี๋ยวคงจะต้องลงไปคลิปๆก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลืออาจจะต้องเอามาปรึกษากันอาจจะทำเป็นไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทดลองกันดูนะครับโอเคในเรื่องของโวลต์นี่จบละ นะฮะโวลต์นี่ผมจะลืมบอกไปว่าโวลต์เนี่ยมัน setting ได้ ทั้งหมดนะครับเฉพาะกล่องตัว Votol 50นะ นอกจากรุ่นที่มันทำพิเศษมานะครับกล่อง Votol 50 สามารถเซตที่ 48 โวลต์ได้นะครับ ไฟเต็มอยู่ที่ 60.8 ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงที่ 60.8 เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ให้แบบโวลต์ขึ้นสูงขึ้นหรือต่ำลงก็ได้นะครับแต่ว่าจะไม่ดีเพราะว่าเราต้องไปตั้งตัวเลขอื่นใหม่เยอะนะครับส่วนโวลต์ 60 นะครับชาร์จเต็มอยู่ที่ 72.5 นะครับไฟอ่อนอยู่ที่ 50.2 นะครับอันนี้คือข้อมูลหนึ่งนะฮะส่วนเรื่อง 72 โวลต์นะครับชาร์จเต็มอยู่ที่ 89.5 นะฮะไฟตกสุดได้ 63 นะฮะแต่ถ้าเรากลัวแบตเสียเราอาจจะปรับที่ 63 อาจจะให้หดลงไปสัก 70 โวลต์ก็ได้เราก็ทำการเซตได้เลยนะฮะเราตั้ง 70แล้วก็เซตได้เลยคราวนี้ 70 มันก็ สามารถตัดระบบได้แล้วนะครับ นะครับในเรื่องหนึ่งของการเซตกล่องนะครับก็คือเรื่องโวลต์สามารถ on off กล่องได้แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมอเตอร์ซึ่งกล่องเนี่ยถ้าเราไม่เซตให้รู้จักระหว่างมอเตอร์กับตัวกล่องเนี่ยกล่องก็อาจจะทำงานไม่สมบูรณ์หรือทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับหรือว่าแย่ลงนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตแต่ละโหมดแต่ละแจ็คของตัวกล่องให้ดูก่อนอันนี้คือเมื่อกี้ผมไม่ได้สาธิตนะฮะ เรื่องแรก คันเร่งนะครับคันเร่งคือแจ็คตัวนี้ที่ผมบอกนะครับผมจะเบียดให้ดูนะอันนี้เดี๋ยวผมสามารถ on นี้ได้เลย นี่ อันนี้คือคันเร่งนะครับ คันเร่งก็จะมีเกียร์ก็คืออันนี้มีเกียร์1 1นะครับ2นะครับเกียร์3เกียร์3นะครับแล้วก็ถ้าเราบิดต่อแล้วนี่จะต้องการ boost นะครับก็กด boost ที่ตัวนี้ boost ครับ อันนี้คือ boost ครับ โอเค1 2 3 boost นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น โหมด ที่ผมบอกว่าออกตัว กันบิดคันเร่งกันไปโดนคันเร่งถ้าเราเปิดตัวนี้นะครับจริงๆมันจะเป็นสวิตช์กดนะครับไม่ใช่สวิตช์ on แบบนี้นะครับสวิตช์กดเฉยๆแต่ว่าสวิตช์จะเป็นติดแช่ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บขึ้นไปนะครับระบบก็จะทำการกดไม่ให้มีการบิดนะครับเพื่อเราเปิดครั้งหนึ่งก็จะบิดได้แล้วแต่ว่าสวิตช์มันตัดแล้วล่ะคราวนี้มันจะตัดกลับมาที่เดิมแต่เราก็ยังบิดใช้งานได้อยู่ตราบใดที่ล้อยังไม่หยุดหมุนครับเราสามารถบิดได้แต่ถ้าล้อหยุดหมุนปุ๊บเราก็จะใช้คันเร่งไม่ได้เลยอันนี้คือ park ของมันตัว P ของมันนะครับก็คือสายตัวนี้ที่ผมต่อไว้ให้นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นถอยหลัง ถอยหลังคือตัวนี้นะครับ ถอยหลังถ้าผมกดตัวนี้แช่จริงๆมันเป็นสวิตช์กด หรือบางคนก็เป็นสวิตช์เลื่อนแล้วแต่สวิตช์ที่เขาให้มานะอันนี้ผมกดแช่นะครับเดี๋ยวบิดแล้วมันจะล้อจะหมุนแถบหนึ่ง ตอนนี้ผมตั้งเปอร์เซ็นต์ถอยหลังน้อย รอบล้อจะหมุนน้อยนะครับ โอเคสายต่อไปเป็นสายเบรกนะครับอันนี้คือจะมีไฟ12โวลต์มารอไว้ แค่สวิตช์เป็นตัวผ่านเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการบิดแล้วเบรกเลย เบรกนะครับ เห็นไหม ล้อจะหยุดทันทีนะครับเดี๋ยวหมุนเร็วๆก็เบรกเลยสะบัดเลย เห็นไหม เพราะว่าเบรกตัวเนี้ยถ้าเราใช้ไฟเนี่ยมันจะเจนพลังงานกลับมาในกล่องด้วยนะครับก็สาย ที่ผมลองให้ไม่ได้ก็คือสายตัว ไอตัวไมค์เพราะผมไม่มีไมค์เดี๋ยวผมจะหาไมค์มาแล้วเดี๋ยวผมสาธิตได้อีกทีนึงครับส่วนตัวกล่องรีโมทอะไรก็ ถ้ามันผิดสายหรือผิดรุ่นเนี่ยให้ดูสายหลักของตัวกล่องก่อนสีแดงสีดำนะครับสีอื่นไม่ต้องไปสนเพราะว่าสีอื่นส่วนใหญ่แล้วสีทุกสีของในกล่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน เห็นไหมสีมันจะไม่ตรงกันนะฮะ แต่ว่าให้เราเอามิเตอร์วัดของเดิมออกมาก่อนแล้วค่อยมาเสียบสายในตัวของสายรีโมทนะครับส่วนสายไฟ ก็ไม่มีปัญหาก็แค่ดึงไฟออกจากไฟบวกมาผ่านสวิตช์1ตัวก็สามารถทำงานใช้งานได้แล้วครับในส่วนของการจูนเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับอันนี้จะเป็นสาธิตคร่าวๆสำหรับการต่อใช้งานกล่อง EM นะครับซึ่งในส่วนไหนที่มันขาดไปหรือไม่เข้าใจครับก็ฝากคอมเมนต์ไปด้วยเดี๋ยวผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขตรงนั้นนะครับโอเคครับ คลิปนี้มีเท่านี้ยาวนะผมพูดช้าแต่ยาวไม่ได้ขับรถเลยตอนนี้เพราะฝนตกมากแล้วก็น้ำท่วมหน้าโกดังด้วยผมออกไปก็ลำบากฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวถ้าออกไปได้ผมก็จะทำคลิปขับรถต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ